Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคอย่างไม่เป็นทางการนะครับของมือถือจากค่าย OnePlus นะฮะ นั่นคือ OnePlus 11 นะฮะ ซึ่งมีข่าวลือมาครับว่าจะจ่อเปิดตัวเดือนมกราคมปีหน้านะครับ ซึ่งมาพร้อมกับชิปเซตของ Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง รองรับการชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ และจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แบบ คิว เอช ดี Plus นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่มีข้อมูลหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับ OnePlus 11 นะฮะ โดยล่าสุดนะครับพบว่ามีการผ่านการรับรองแล้ว และเตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะฮะ แหล่งข่าวในต่างประเทศนะครับระบุว่าพบข้อมูลรายชื่อมือถือปริศนาของ OnePlus ในรหัส ซี พี เอส สองสี่ห้าหนึ่ง นะฮะ ที่คาดว่าเป็น OnePlus สิบเอ็ด พร้อมกับข้อมูล Android เวอร์ชันสิบสาม รองรับ ห้าจี Bluetooth เวอร์ชันห้าจุดสาม แต่บางสำนักข่าวก็คาดว่าน่าจะเป็น OnePlus Nord รุ่นใหม่ก็เป็นได้นะฮะ สำหรับ OnePlus สิบเอ็ด เนี่ยคาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซตของ Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง จับคู่กับ RAM ขนาด สิบหก กิกะไบต์ ส่วน ROM เนี่ยคาดว่าน่าจะให้มาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซึ่ง ROM นะครับจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะฮะ สำหรับหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว คมชัดระดับ คิว เอช ดี Plus มาพร้อมกับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตัวเครื่องมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะฮะขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับเทคโนโลยีการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ พร้อมระบบชาร์จไร้สายอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ สำหรับกล้องนะฮะผมคาดว่าจะให้กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะฮะ หากยึดจากกำหนดการเปิดตัวในรุ่น OnePlus สิบ Series ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะ ก็เป็นไปได้สูงว่า OnePlus สิบเอ็ด เนี่ยก็น่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคมของปีหน้านะฮะ แต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับว่า OnePlus สิบเอ็ด เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าหรือเปล่านะฮะ และข้อมูลอย่างเป็นทางการเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก่อนจากกันไปผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะ ผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆช่องผมนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะผม บ๊ายบาย